กายไปล้างฝากันเถอะ กายล้างฝาให้สะอาดนะ แล้วใส่ไว้ตรงนี้
ฝาแบรนด์จูเนียร์เต็มแล้วนี่นาเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าสองแสบจะตื่นเต้นกับการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้แค่ไหนไปแล้ว
เย้ เสร็จแล้ว เย้ เสร็จแล้ว แม่จูเนียร์อร่อยจังเลย แม่จูเนียร์อร่อยจังเลย มาป๊าป๊ามีอีกไหมอะ
โอ้ไม่พอเลยเหรอคะ
และนี่ก็คือตัวต่อบ้านหรรษาจากแบรนด์จูเนียร์ที่ทุกคนรอคอยชอบไหมลูก ไหนใครที่ช่วยหมาต่อบ้างคะ งั้นเก็บสีเลยค่ะ
เก็บเลยค่ะเก็บเลยค่ะ
โอเค นี่โหมีคนละชุดเลย
โอ้มันคืออะไรครับหมามะ ฮะ
ก็ตัวต่อบ้านหรรษา
อยากแกะแล้ว
โอ้เหรอคะที่
ไงคะ
อยากแกะแล้ว
ไปแลกจากฝาแบรนด์จูเนียร์เหรอคะอ๋อโอ้มาดูของน้องเกรซก่อนนะคะเนี่ยอะไรคะเนี่ย
ใช่ ใช่แล้ว
มันเป็นเลโก้
ฮะ เป็นเลโก้เหรอไม่ใช่เลโก้หรอกแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆกันเนาะอ๋อ
ตัวต่อบ้าน หรรษา
โอเค
นี่เราดูตอนแรก
อ๋อแต่ว่ามันก็คล้ายๆเลโก้นั่นแหละเนาะเป็นตัว่ต่ออ่ะส่วนน้องกายเป็นอะไรครับเนี่ย
ใช เป็นชุดอุปกรณ์ช่างค่ะ
ฮะ อุปกรณ์ช่างเหรอฮะเป็นเก้าอี้หรือเปล่า
เปิดเล ย
ฮะเป็นเก้าอี้ด้วยเปล่าคะ
ใช่คือถ้าเก็บแล้วก็เป็นเก้าอี้นั่งได้นี่เห็นไหม
อ๋อ โอ้แกะเลยดีกว่าค่ะไม่เสียเวลาค่ะ
ไม่เสียเวลามัวร้องร่ำทำเพลง
<laughs> หัวร้องล่ำทำเพลง
คืออะไรนี่โอ้โห
โอ้โหอะไรคะโอ้มาถึงก็เป็นชุดเลยค่ะ
อุปกรณ์ครบชุด นี่แล้วเขาก็มีคู่มือข้างในด้วย
มีแผ่นกระดานใช่ไหม
ของหนูไม่ต้องสร้างอะไรแหละสบายใจ
อะไรนะ
ไม่ต้องสร้างอะไรแหละ
ไม่ต้องสร้างอะไรเลยเหรอครับแกะออกมา
ป๊าป๊าแต่ว่ารีวิวของหนูกันนะ
รีวิวของหนูกันค่ะเนี่ยมาดูหน่อยค่ะเป็นไงคะอ๋อนี่ก็มีเป็นหนังสือเหรออ๋อมันมีวิธีต่อนะคะ
ใหญ่แม่ สติกเกอร์
ใช่ป่ะเป็นขั้นตอนขั้นตอนค่ะ
ขอดูหน่อยนะ
ขอดูหน่อยนะ
สติกเกอร์มา
โอ้แล้วของกายแกะมาแล้วครับเป็นไรครับเนี่ย ฮะ
ชุดอุปกรณ์ช่างไง
โอ้
เรานะสะสมฝากันมาตั้งนานนะกว่าจะได้ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ชิ้นนี้ใช่ไหมคะเกด
ถ้าใครคนอื่นอยากได้ต้องทำไงอ่ะ
ใช่ก็ถ้าแม่ๆหรือคุณน้องๆคนไหนอยากได้นะคะก็ง่ายๆเลยขั้นตอนแรกไปสมัครสมาชิกแบรนด์จูเนียร์คลับก่อนเลยค่ะแล้วก็สะสมฝาให้ครบนะคะแล้วก็ส่งฝาไปแลกของรางวัลเจ๋งๆแบบนี้ได้เลยจะบอกว่าเรานะสะสมกันมาตั้งนานนะแต่โชคดีที่แม่แอนเอาไว้ตัวทันรู้ไหมเพราะ
ของ
ทำไมครับ
ว่า เราอะสมัครสมาชิกไว้ก่อนเพราะเขามีแคมเปญนี้ใช่ไหมเราก็เลยแบบว่าสะสมได้อย่างง่ายดายมากๆเลย
โอเค โอเคอ่ะมาติดกันดีกว่าค่ะ ยังไงครับอ้าวของกายเล่นก่อนเลยไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยแปะติ๊กเกอร์ก็ได้เปิดมาดูก่อนข้างในมีอะไร
เปิดยังไงล่ะคะเนี่ย อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่เปิดแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะโอ้
นี่
เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหรอคะโอ
โอ้อุปกรณ์เครื่องมือเต็มเลยค่ะนี่
้ โอ้เครื่องเป็นแนวเครื่องช่างหรือเปล่าคะแบบ
ใช่ค่ะ
อะไรเครื่องมือช่างอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ๋ออากายลองเอามาดูที่ทำอะไรได้บ้างค่ะ
เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม
เสียภัยมากเลย
และชอบจริงๆไหมคะ
ชอบจริงๆ
ใครชอบรสไหนบอกมาม่าหน่อย
หนูชอบรสช็อกโกแลต
ชอบอะไรนะฮะช็อกโกแลตเหรอคะกายชอบรสอะไรครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
จริงๆหนูชอบทุกรสเล
อ๋อ
ย มีทั้งรสน้ำผึ้งแล้วก็มีฟุตลาวา
อ๋อ
อ๋อกินได้ทุกรสเลยใช่ไหมไกลไปไหน
โอเคค่ะ ไปไหนคะ
ปวดฉี่
เอากายปวดฉี่ค่ะไปก่อน
ของที่แจกมาวัสดุเขาดีมากเลยนะป๊าป๊ามันไม่ใช่ว่าแบบ
<laughs> เหรอ
ตัวแบบหลวมๆอ่ะคือเคยเจอของแจกบางทีแบบ น็อตเอ้ยเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ไอตัวต่อมัน
ต่อแล้วมันหลวมๆอ่ะแต่เนี้ยคือแน่น
อ๋อแน่นแน่นดีอ๋อ
แน่นแบบ คุณภาพดีมากไม่ใช่แบบไก่กากุ๊กกุ๊กนะคะ
<laughs> กลับมาแล้วกายกลับมาแล้วค่ะ
ไปหนูได้เลย
เจอได้เลย
กาย come back กาย come back อ่ะ
กายลองเล่นด้วยตัวเองดูได้ไหมคะยังไงคะ
นี่เขามี
อ๋อ
วิธีทำบอกอยู่อย่างนี้
วิธีอยู่ใต้กล่องค่ะ
เราสามารถดูได้เลยนะคะเอาชิ้นส่วนมาประกอบกัน
อ๋อ โอเคค่ะ
เนี่ย คุยอะ คุยอะ คุยอะ
กายใจเย็นๆครับ นี่กายดูนี่ก่อน
เมื่อไหร่จะแกะออกครับว่าเล่นวันนี้หรือเล่นพรุ่งนี้คะ
นี่ค่ะ
เล่นพรุ่งนี้ค่ะ ได้ไหมครับได้ไหม โอ้ต้องพอดีพอดีนะครับ โอ้ทำได้นี่
อ๋อนี่อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เพื่อความสวยงาม้นะคะ
โอ สวยงามค่ะ
ต้องให้แม่แอนเล็งนะคะ
ตกลงใครเล่นเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
อะไร
<laughs> ตกลงใครเล่นครับกาย
หนู ติดสติกเกอร์ยังไม่เป็นอยู่เดี๋ยวหนูทำขาด
อ๋อ ยังไม่ให้หม่าม้าเหรออ๋อให้หม่าม้าช่วยนะ
เดี๋ยวมาทำเละใช่ไหมกายอยากได้ของเล่นสวยๆไง นี่ ไม้เหมือนไหมนี่
ไหนกายมายืนกับผลงานหน่อยค่ะ โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้โห แล้วมองกล้องเลยค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยนี่มันช่างหรือมันกังฟูครับอะยังไงครับ
จุ๊บ
ไขไงครับดูไหม เนี่ยอันนี้ไงอันนี้ลงรูอย่างนี้ไงครับใช่ป่ะ ตอกตะปูเหรอโอ้อย่างนี้เหรอครับโอ้ เป็นไงมีความคืบหน้าไหมคะ
คืบแล้วค่ะ
โอ้นี่ขึ้นกำแพงแล้วค่ะ
นี่เกตเอาหลังคา
ทำไมกำแพงยังเป็นรูอยู่อะ
เดี๋ยวสิก็ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เดี๋ยว โอ้มีประตูแล้วนะคะเริ่มมีประตูค่ะโอ
ใช่แล้ว
้ แต่นี้ก็ได้ชั้น2แล้วเนาะ
ถูกแล้วอันนี้4อันแบบนี้ถูกแล้วค่ะติดเกินขึ้นมา4 อันค่ะ
จนอยาก
นี่มีร้องเพลงทำเพลงด้วยครับอ่ะ
นี่
ใจความลำบาก
เพลงอะไรอะหมอมะ
เพลงในหลวง
อ๋อเพลงในหลวงอะครับโอ้ร้องเพลงในหลวงค่ะ
ทำดีเพื่อพ่อ
อ๋อทำดีเพื่อพ่อเลยค่ะ อ๋อ
สวยมากเลยเสร็จสม้บูรณ์แล้
โอ ดูสินี่เป็นบ้านอะไร
ว
หนูจะให้คนเดินอ่ะ
คะเนี่ยบ้านกังหันลมเหรอหมุนได้ไหมคะ
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
หมุนได้ไหมคะ
หมุน
หมุนได
โอ้หมุนได้
ได้
้
ด้วยนะ
สนุกนอกจากนะคะเราจะได้แลกเป็นของเล่นสนุกสนุกแบบนี้นะคะเรายังมีอีก3สิทธิพิเศษก็คือเข้าร่วมกิจกรรมแบรนด์จูเนียร์
อ่า
Genius Camp นะคะแล้วก็ได้รับส่วนลดต่างๆอีกมากมายและที่สำคัญได้รับวารสารแบรนด์จูเนียร์อีกทุก3เดือนด้วยค่ะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
ดีไหมคุ้มไหมคะเกส
คุ้มไหมคะเกสคุ้มมากเลย
คุ้มมากเลย ตอนนี้นะคะทางแบรนด์จูเนียร์นะคะเขาก็มีกิจกรรมนะคะชื่อแบรนด์จูเนียร์ลันลาตะลุยเมืองหิมะที่สโนว์ทาวน์นะคะเพื่อพาเด็กๆเนี่ยไปสัมผัสประสบการณ์สุดประทับใจกับหิมะเสมือนจริงด้วย
แล้วทำยังไงให้ได้ไปคะเนี่ย
ก็แค่ซื้อแบรนด์จูเนียร์รสใดก็ได้นะคะ3โหลสั่งซื้อทางโทรศัพท์ได้เลย
โอ้อย่างนี้ต้องรีบสั่งแล้วไหมคะเกสฮะต้องรีบสั่งเลยเหรอคะ
ใช่ อย่างนี้นะคะจบการรีวิวของเล่นกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาจะรีบโทรสั่งแล้วค่ะ
โอเคนี้ไหมคะอ่ะไปเจอกันนะคะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย